เมนค่ะเอเมนเลยนะคะในเช้านี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะใน พระธรรม เฉลยธรรมบัญญัตินะคะบทที่30ข้อ11ถึง20นะคะข้าพเจ้าอ่านให้พี่น้องฟังนะคะ บอกว่าเพราะว่าพระบัญญัติข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้สำหรับท่านไม่ยากเกินไปและไม่ห่างเหินเกินไปไม่ใช่พระบัญญัตินั้นอยู่บนสวรรค์แล้วท่านจะกล่าวว่าใครจะ แทนเราขึ้นไปบนสวรรค์และนำมาให้เรา และกระทำให้เราได้ฟัง และประพฤติตามไม่ใช่อยู่พ้นทะเลหรือท่านจะกล่าวว่า ใครจะข้ามทะเลใครจะข้ามทะเลไปแทนเราและนำมาให้เราและกระทำให้เราได้ฟังและประพฤติตามแต่ถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่านทั้งหลายมากอยู่ในปากของท่านและอยู่ในใจของท่านฉะนั้นท่านจึงกระทำตามได้ จงดูเถิดในวันนี้ข้าพเจ้าได้วางชีวิตและสิ่งดี ความตายและสิ่งร้ายไว้ต่อหน้าท่าน คือในการที่ข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ให้รักพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ให้ดำเนินในพระ มรรคาทั้งสิ้น ดูเถิดในวันนี้ข้าพเจ้าได้วางชีวิตและสิ่งดีความตายและสิ่งร้ายไว้ต่อหน้าท่านคือในการที่ข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ให้รักพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านให้ดำเนินในพระมรรคาทั้งหลายของพระองค์และให้รักษาพระบัญญัติและกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์แล้วท่านจะมีชีวิตอยู่และทวีมากขึ้นและ พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะอำนวยพระพรแก่ท่านในแผ่นดินซึ่งท่านเข้าไปยึดครองนั้นถ้าใจของท่านหันเหไปและท่านไม่ได้เชื่อฟังแต่ถูกลวงให้ไปนมัสการพระอื่นและปฏิบัติพระนั้นข้าพเจ้าขอประกาศแก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ว่าท่านทั้งหลายจะพินาศเป็นแน่ท่านจะไม่มีชีวิตอยู่นานในแผ่นดินซึ่งท่านกำลังจะยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปยึดครองนั้นข้าพเจ้าขออัญเชิญสวรรค์และโลกให้เป็นพยานต่อท่านในวันนี้ว่าข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายพระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่านเพราะฉะนั้นท่านจงเลือกเอาข้างชีวิตเพื่อท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ด้วยมีความรักต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์และติดพันอยู่กับพระองค์กระทำเช่นนั้นจะได้ชีวิตและความยืนนานเพื่อท่านจะได้อยู่ในแผ่นดินซึ่งพระเจ้าปฏิญาณ แก่บรรพบุรุษของท่านคือแก่อับราฮัมอิสอัคและยาโคบว่า จะประทานแก่ท่านเหล่านั้น ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ให้เป็นถ้อยคำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนจะมีความเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราทุกคนด้วยความเชื่อฟังพระองค์อธิษฐานขอมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนค่ะพี่น้องในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะคะบทที่30ข้อ11ถึง20นะคะในหัวข้อที่ข้าพเจ้าใช้หัวข้อว่าการเลือกชีวิตที่ถูกต้องนะคะ การเลือกชีวิตที่ถูกต้องนะคะผ่านพระธรรมนะคะในบทนี้นะคะเป็น พระธรรมตอนนี้นะคะเป็นคำกำชับของโมเสสนะคะที่กำลังจะจากโลกนี้ไปต่อคนอิสราเอลนะคะว่าทำอย่างไรที่ชีวิตของเขาเหล่านั้นจะได้รับสิ่งดีนะคะในการเดินไปกับพระเจ้าวันข้างหน้าเพราะว่าโมเสสนั้นนะไม่ได้นำคนอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปยึดครองแผ่นดินคานาอันนะคะโมเสสก่อนจะจากโลกนี้ไปก็ห่วงใยคนอิสราเอลใช่ไหมคะว่า ท่านนำคนอิสราเอลเนี่ยนะข้าม ทะเลแดงมาแล้วก็เดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารโมเสสก็ได้เห็นชีวิตของคนอิสราเอลหลายหลายอย่างที่ บ่นบ้างใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีใจขอบคุณไปกลับบ้านเคารพบ้างสิ่งเหล่านี้นะคะก็ทำให้ผู้รับใช้พระเจ้ามีความห่วงใยต่อสมาชิกนะคะพระเจ้านะคะพี่น้องที่รักพระเจ้าเนี่ยเต็มไปด้วยสติปัญญาอันล้ำเลิศของพระองค์นะคะแล้วพระองค์ก็สร้างนะคะสร้างมนุษย์นะคะ ไม่ได้สร้างให้เป็นหุ่นยนต์นะคะที่ไม่สามารถจะเลือกอะไรได้นะคะหุ่นยนต์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาใส่โปรแกรมต่างๆสั่งอย่างไรหุ่นยนต์ก็จะทำอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ในมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างชีวิตของเราพระองค์ให้เราตัดสินใจพระองค์ให้เสรีภาพในฝ่ายวิญญาณกับเราทุกคนนะคะพระองค์ไม่เคยบังคับใจผู้ใดนะคะแต่พระองค์ สอนให้ชีวิตของเราทุกคนผู้รับใช้คนของพระเจ้าทุกคนนะคะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องเลือกในสิ่งที่ดีเลือกในการที่ทำอย่างไรชีวิตของเราเมื่อตัดสินใจเลือกสิ่งนี้แล้วเนี่ยวันข้างหน้าชีวิตของเราจะได้รับสิ่งดีและเกิดผลด้วยนะคะดังนั้นการเลือกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตคริสเตียนทุกคนนะคะการเลือกใน การเดินในทางของพระเจ้าพี่น้องดูเหมือนเป็นทางแคบใช่ไหมคะพี่น้องดูเป็นเหมือนทางที่ต้องต่อสู้ใช่ไหมคะต้องตัดสินใจยากลำบากในการจะเดินเพราะว่าที่เราบอกว่าเป็นทางแคบเพราะว่า แต่ก่อนนั้นเนี่ย เราอยู่ในอาณาจักรของมารซาตานใช่ไหมคะเราก็ดำเนินชีวิตตามใจของเราเองเนื้อหนังของเราเองเต็ม 100% ใช่ไหมคะพี่น้องแต่เมื่อเราเองได้มารู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้วพี่น้องที่รักการเลือกในชีวิตของเรามันต้องตัดสินใจทุกๆวันนะคะว่าเราจะเลือกสิ่งใดในชีวิตของเราซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีและนำให้ชีวิตของเราเจริญขึ้นนะคะดังนั้นการเลือกจึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เสรีภาพกับชีวิตของผู้เชื่อทุกคนว่าวันนี้เราเชื่อพระเจ้าแล้วเราจะเลือกในการเดินไปกับพระเจ้าแบบไหนที่ทำให้ชีวิตของเราจำเริญขึ้นที่ทำให้ชีวิตของเราปลอดภัยนะคะทำให้ชีวิตของเราที่จะเดินไปกับพระเจ้าจนวันสุดท้ายแล้วเราจากโลกนี้ไปเราได้ไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่ชีวิตระหว่างทางของเราเราจะไม่ออกจากน้ำพระทัยของพระเจ้าไปทิ้งพระเจ้าไปเพราะว่าเรารักโลกเพราะว่าเรารักหลายสิ่งหลายอย่างเราเสียดายหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ไปนะคะเพราะนั้นเนี่ยการเลือกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเหมือนโมเสสที่ห่วงใยชนชาติอิสราเอลแล้วก็ได้สั่งไว้นะคะในบทนี้นะคะเรามาดูนะคะ3สิ่งที่เราควรเลือกและเป็นหนทางที่นำไปสู่ชีวิตนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ3สิ่งนะคะประการที่1ค่ะเลือกที่จะมีท่าทีในใจที่มีความรักต่อพระเจ้า นะคะท่าทีในใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตของ ทุกๆคนเลยนะคะท่าทีในใจนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้ถ้าท่าทีในใจของ ทุกๆท่านนะคะมีความรักต่อพระเจ้าท่าทีนี้จะขับเคลื่อนชีวิตของเราในการเดินไปกับพระเจ้านะคะโมเสสกล่าวว่าพระเจ้าอยากให้เรารัก และนมัสการพระเจ้าเชื่อฟังในพระองค์ความรักจึงเป็นสิ่งที่มีพลัง ที่ขับเคลื่อนในชีวิตของเราทุกคนในการเดินไปกับพระเจ้าความรักเป็นพลังนะคะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนใจของเราให้จดจ่ออยู่กับพระองค์ ผู้เดียวเท่านั้นนะคะใจของเรานะคะเมื่อเรารักสิ่งใดเราจะจดจ่ออยู่สิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นจะขับเคลื่อนชีวิตของเราอยู่วันนี้มีสิ่งใดที่ขับเคลื่อนอยู่ในชีวิตของเราพี่น้องที่รักถ้าเรามีพระเจ้าเรารักพระเจ้าความรักที่เรามีต่อพระเจ้าจะขับเคลื่อนชีวิตของเราอยู่นะคะ และจะไม่มีสิ่งใดที่จะมาดึงใจของเราออกไปจากความรักของพระเจ้าได้ เพราะว่าท่าทีในใจของเราเรารู้ว่าเรารักพระเจ้านะคะเพราะว่าเรารู้ว่าบัญญัติที่พระเจ้าสั่งไว้ข้อใหญ่ๆ2ข้อใช่ไหมคะให้รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะคะพระบัญญัติ2ข้อนี้นะคะขับเคลื่อนอยู่ในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันหรือไม่อย่างไรนะคะพระเจ้านะคะ รู้ว่าการที่ เราทุกคนรักพระเจ้าจะเป็นผลดีต่อชีวิตของเราแน่นอนพี่น้องวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายนะคะที่เรารู้ว่าความรักที่เราได้รับจากพระเจ้าเนี่ยนะคะเราได้รู้ความรักที่แท้จริง ก็มาจากพระเจ้านะคะความรักมีหลายรูปแบบใช่ไหมคะพี่น้องนะแต่ก่อนเนี่ยเราบอกว่าเรารักโน่นรักนี่พี่น้องแต่บางทีเนี่ยนะสามีภรรยาหรือคนแต่งงานกันใหม่ๆพี่น้องแต่งงานกันใหญ่โตมโหฬารใช่ไหมคะใช้งบประมาณเยอะแยะมากมายนะคะมีแขกไปเป็นสักขีพยานเยอะแยะเลยแต่อยู่กันไม่นานเท่าไหร่พี่น้องก็เลิกกันพี่น้อง ที่บอกว่าโอ้จะรักกันไปจนวันตายจะอยู่กันไปจนวันตายพี่น้องแต่สิ่งนั้นก็ไม่เป็นความจริงเมื่อวันเวลาเมื่อใช้ชีวิตร่วมกันไปแล้วพี่น้องอ้าวไม่ใช่คำตอบเพราะว่าสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น จากตัวสามีบ้างจากภรรยาบ้างก็รับกันไม่ได้พี่น้องนี่ความรักของมนุษย์ใช่ไหมคะก็มีวันที่จะ เสื่อมสลายได้แต่ความรักที่พระเจ้ามีต่อเราอะค่ะพี่น้องเรารู้จักความรักของพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะความรักที่พระองค์ได้ทรงสำแดงออกให้กับชีวิตของเราเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆเป็นความรักที่ไม่มีสิ่งใดที่จะมา เทียบเทียมได้กับความรักของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงรักเราพระเจ้ารักมนุษย์พระเจ้าส่งพระบุตรลงมาคือพระเยซูนะคะมาในโลกนี้เพื่อไถ่บาปชีวิตของเราเราได้รับความรักที่บริสุทธิ์นี้เป็นความรักที่ผู้หนึ่งยอมตายเพื่อเรานะคะแล้ววันนี้เราได้รับความรักนี้แล้วแล้วผู้ใดเราที่ได้รับความรักจากพระเจ้าแบบนี้แล้วจะทิ้งพระเจ้าไป จะห่างเหินจากความรักนี้ไปนะคะพี่น้องดังนั้นเนี่ยให้ทุกวันให้เราได้คิดใคร่ครวญถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตเราเวลาที่เรามีปัญหานะคะอย่าให้ความรักตรงเนี้ยมันห่างไปจากชีวิตของเรานะคะให้รู้ว่ากางเขนน่ะกว่าที่พระเยซูจะไปถึงพระองค์ต้องทุกข์ทรมานแค่ไหนใช่ไหมคะให้นึกถึงความรักตรงนี้ให้นึกถึงความรอดไว้นะคะความรอดเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเก็บไว้ในชีวิตไว้ในชีวิตของเราขับเคลื่อนชีวิตของเราไปเราจะไม่ทิ้งพระเจ้าเด็ดขาดพี่น้องเราจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราก็จะไม่ทิ้งความเชื่อนะเราจะไม่ทิ้งความรอดนั้นไปเพราะอะไรพี่น้องผลฝ่ายวิญญาณในชีวิตนิรันดร์นะมันรออยู่ใช่ไหมคะถ้าเราทิ้งไปอ่ะพี่น้องแล้ววันข้างหน้าเมื่อเราจากนั้นไปเราทิ้งพระเจ้าไปพี่น้องชีวิตที่เราเคยเชื่อมาเคยติดตามเคยรับใช้พระเจ้าจะเหลืออะไรใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะขอให้ความรักนี้ขับเคลื่อนชีวิตของเราทุกคนอยู่เสมอในทุกๆวันอย่าให้ปัญหานะคะจะยิ่งใหญ่นะคะมากกว่าความรักที่เรามีต่อพระเจ้าขอให้ความรักนี้ขับเคลื่อนชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะพี่น้องใคร่ครวญนะคะบางทีเราเจอปัญหาพี่น้องเราอาจจะมองปัญหาดูเหมือนมันเยอะแยะมากมายปัญหาบางทีมันมาหลายด้านนะคะรุมเราเข้ามาพี่น้องขอให้เรานิ่งสงบนะคะให้เรานั่งพี่น้องปัญหามันยังแก้ไม่ได้นะ ในเวลานั้นน่ะ เราก็อาจจะรู้สึกมันเครียดมันนอนไม่หลับอะไรสิ่งหลายอย่างใช่ไหมคะแต่ ให้พระเจ้าบอกว่าในเวลานั้นน่ะให้เรามันนั่งสงบนะคะนั่งมาสงบกับพระเจ้าใคร่ครวญ นะคะใคร่ครวญถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา ปัญหาเหล่านี้นะคะ วางไว้กับพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงช่วยเราแก้ปัญหาทีละเปราะทีละเปราะให้กับเราได้นะคะดังนั้นความรักขอให้เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนในชีวิตของเราอยู่เสมอตลอดเวลานะคะ ประการที่สองนะคะท่าทีแห่งการเชื่อฟังนะคะท่าทีแห่งการเชื่อฟังนะคะให้เราเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเสมอ นะคะเมื่อมนุษย์ทำบาปใช่ไหมคะจากการไม่เชื่อฟังเนี่ยนะคะความตายก็เกิดขึ้นนะคะค่าจ้างของความบาปก็คือความตายจากการไม่เชื่อฟังดังนั้น เมื่อชีวิตของเราเองนั้นได้กลับมาเดินในทางของพระเจ้าแล้วพระองค์ก็ปรารถนาให้ลูกของพระองค์ทุกคนเชื่อฟังพระองค์นะคะเชื่อฟัง พระคำของพระเจ้านะคะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าการเชื่อฟังคือการที่เรา เอาพระคำของพระเจ้าพระวจนะของพระองค์ไปประพฤติไปปฏิบัติตามให้เป็นจริงนะคะพระบัญญัติของพระเจ้าหรือพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ยากเกินไปที่เราเองจะประพฤติและปฏิบัติตามไม่ยากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ให้กับเราเป็นกฎ เกณฑ์ของพระเจ้าเป็นถ้อยคำของพระองค์ผู้ใดที่เชื่อฟังและกระทำตามพระคำของพระเจ้าเขาผู้นั้นจะมีชีวิตที่จำเริญขึ้น นะคะดังนั้น ถ้อยคำของพระเจ้าไม่ยากเกินไปที่เราจะเชื่อฟัง ที่ยากเพราะว่าเราไม่อยากทำตามใช่ไหมคะเราไม่อยากทำตามข้อนี้มันยากพระองค์เจ้าค่ะมันทำไม่ได้นะเช่นให้รักศัตรูเนี่ยโอ้พี่น้องมันยากมากๆนะตัวอย่างเนี่ย รักศัตรูเนี่ยมันถ้ารักคนที่ดีๆก็มันก็ง่ายนะไม่ต้องใช้พลังอะไรเลยก็รักได้ใช่ไหมคะ แต่รักศัตรูเนี่ยคนที่ไม่น่ารักคนที่ทำไม่ดีพี่น้องมันยากค่ะ นะข้าพเจ้าเองก็ต้องต่อสู้ใน ทุกครั้งที่มันเจอปัญหาคนมาอะไรแบบพูดไม่ดีใส่เราอะไรพี่น้องก็ต้องต่อสู้แต่ขอให้ พระวจนะของพระเจ้านะคะที่ เราจะได้นำมาใช้เป็นจริงให้อภัยนะคะพี่น้องเราต้องให้อภัยไม่เอาความผิดมาไข้ของคนอื่นมาใคร่ครวญสิ่งที่คนอื่นกระทำต่อเรามาใคร่ครวญมาคิดมาจนเรารู้สึกว่า ขาดสันติสุขไปเลยพี่น้องเนาะขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นชีวิตของเราจริงๆที่เราจะประพฤติปฏิบัติตามด้วยใจที่เชื่อฟังนะคะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าถ้อยคำของพระองค์ไม่ยากเลยถ้าเราทุกคนจะประพฤติปฏิบัติตามสามสุดท้ายนะคะให้เรามีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าเนาะเป็นท่าทีที่สำคัญในชีวิตของเราผู้เชื่อทุกคนนะคะที่เราต้องมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้านะคะให้เราเข้ามาใกล้ชิดพระเจ้าในทุกๆวันพี่น้องทุกท่านนะคะอธิษฐานเช้าพี่น้องก็เข้ามาทุกๆวันนะคะเป็นที่ชูใจนะคะเราทุกคนได้รับการชูใจทุกวันที่เราได้เข้ามาร่วมใจกันในการอธิษฐานในภาระใจต่างๆเนาะในการงานของพระเจ้าอธิษฐานเปิดซึ่งกันแม้เราอยู่คนละต่างจังหวัดคนละที่ที่ไกลมากนะคะพี่น้องแต่เราสามารถที่จะพบเจอกันได้ทางออนไลน์นี้เป็นพระคุณของพระเจ้าใช่ไหมคะสมัยก่อนไม่มีออนไลน์พี่น้องกว่าเราจะเจอกันทีสมมติเราคิดถึงพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆเราก็ต้องเดินทางไปพี่น้อง ด้วยความรักด้วยความคิดถึงเราก็เดินทางไปแต่ณเวลานี้พระเจ้าก็เมตตาเนาะให้เราได้มีออนไลน์หลายสิ่งหลายอย่างที่จะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายแม้ไม่ได้เจอตัวกันเป็นๆแต่เรารู้ว่าพี่น้องได้เข้ามาเนี่ยในการอธิษฐานแต่ละวันเนี่ยเป็นความปรารถนาที่อยากจะอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันแบบนี้นะคะพระเจ้าโปรดปรานและพระองค์จะอวยพรและพอพระทัยในคำอธิษฐานของเราทุกๆวันนะคะอวยพรคริสตจักรอวยพรการงานของพระเจ้าผ่านชีวิตที่เราใกล้ชิดพระองค์ทั้งชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะพี่น้องเราก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าเองเป็นส่วนตัวทุกวันนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้นนะคะถ้าชีวิตของเราเนี่ยได้ผูกพันใกล้ชิดพระเจ้าพี่น้องนะคะพระเจ้าจะประทานความคิดสติปัญญาให้กับเรานะคะแล้วก็ให้เรามีชีวิตที่เดินไปกับพระเจ้าด้วยกำลังด้วยเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์นะคะเราจะมีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับพระเจ้าเสมอนะคะเราจะมีปัญหาอะไรเราก็จะเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะเรารู้จักผู้ที่เราอยู่ใกล้ชิดติดสนิทเป็นอย่างดีคือพระเจ้าที่ทรงช่วยเราได้ในทุกๆปัญหาค่ะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้องในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องนะคะในตลอดวันนี้การรับใช้อวยพรครอบครัวอวยพรการงานอวยพรทุกอย่างในชีวิตของเรานะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ที่เราได้อยู่ร่วมกันแม้เป็นเพียงเวลา สั้นๆเท่านั้นแต่พระคุณของพระเจ้ามีอยู่เหนือชีวิตของข้าพงทั้งหลายเสมอขอพระเจ้าอวยพรในทุกคำอธิษฐานที่พระเจ้าทรงโปรดสดับฟังอวยพรพี่น้องทุกท่านที่ได้เข้ามาอธิษฐานในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรเขาเสริมกำลังและประทานสันติสุขในจิตใจจิตวิญญาณให้เราทุกคนดำเนินชีวิตที่ อยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าดำเนินชีวิตด้วยความรักพระองค์พระบิดาเจ้าดำเนินชีวิตที่ใกล้ชิดพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรการงานของพี่น้องอวยพรครอบครัว อวยพรทุกสิ่งอวยพรการรับใช้โอ้พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยกับเราทั้งหลายทุกๆคนเราอธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะพี่น้องคะพระเจ้าอวยพรนะคะ
ครับ